ขาวเอ้ยลูกเอ้ยเขาจะจับหนูไปปล่อยแล้วลูกเอ้ยไม่รู้เขาจะไปปล่อยที่ไหนลูกเอ้ย พ่อจะช่วยหนูได้ไงลูกเอ้ยพ่อบอกว่ากลางคืนค่อยออกมา กลางวันเนี่ยอย่าออกมาก่อกวนเขาเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันลูกจิตใจคนไม่เหมือนกันรู้ไหม พ่อบอกว่าอย่าออกมาอย่าออกมาทำไมหนูไม่เชื่อพ่อมั่งอ่ะ ตอนเย็นค่อยออกมาหาพ่อ ค่อยออกมา แล้วทำไมหนูไม่เชื่อฟังพ่อเลยลูกฮะ แล้วพ่อจะไปช่วยเรายังไงนี่แล้วเขาจะจับไปปล่อยไหน เขาจะเอาเราไปอยู่ไหน พ่อไม่มีปัญญาที่จะช่วยหนูได้แล้วนะรู้ไหม ไม่รู้เขาจะจับหนูไปวันไหนเนี่ยกลางวันอย่าออกมาหลบเลยกลางวันออกมาทำไมหลบบอกให้หลบ แล้วพ่อจะช่วยหนูได้ไงเนี่ย บอกกลางวันอย่าออกมาอย่าออกมาลูกเอ้ยเขาจะจับไปทิ้งแล้วเนี่ย ฮะลูก โอ้ยพ่อสงสารหนูจังเลยทำไงพ่อจะช่วยได้นี่ บ้านเช่าก็ เขาก็ห้ามเลี้ยงแมว โอ้ย ทำไงเนาะนี่เนาะ โอ้ย